วันนี้วันพระวิสาขบูชา ขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้ร่วมน้อมใจถวายไตรจีวร แก่หมู่สงฆ์ เป็นกองกลางของสงฆ์ มิได้เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใด ขอน้อมถวายไว้ เพื่อเป็นการฝึกตน จบจากใจว่าสิ่งนี้เป็นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเข้าใจผิด ว่าทุกอย่างเป็นของเรา ขอฝึกตัดใจจากของเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ถึงซึ่งการจบที่สุด คือการหยุด การปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง เพื่อจิต สิ้นจากทุกข์เสียที น้อมใจถวายพร้อมกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ไตรจีวร แก่หมู่สงฆ์ มิได้เจาะจง ภิกษุรูปหนึ่งรูปใด ข้าพเจ้าตัดใจน้อมถวาย เพื่อฝึกตน เพื่อมรรคผลนิพพาน ขอสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ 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 ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ฝึกในการสละออกจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ขอให้สละเป็นอาจิน สละจนเป็นกุศลฝ่ายกุศลอาจินกรรมในฝ่ายกุศล เพื่อให้จิตได้เกิดความคุ้นเคย กับการทำความเข้าใจในชุดความคิดใหม่ ว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเรา ให้จิตได้ซึมซับ จากการเข้าใจ ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เข้าใจผิด คิดว่าเป็นของเราไม่ได้เป็นของเราตั้งแต่แรกเลย ด้วยการสละสิ่งเล็กๆน้อยๆ ฝึกตัดใจจะได้จบจิตจบใจจบง่ายๆเสียที อะไรที่จบยากๆจะจบง่ายขึ้น ขอให้บุญนี้จงสำเร็จมีแก่เราท่านทั้งหลาย ให้จิตใจได้คลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นในทุกๆวัน เพื่อสะสมความเข้าใจที่ถูกต้องถูกตรง จนจิตไม่ยึดอะไรอีกเลย ขอให้มันฝึกอย่างนี้ สม่ำเสมอทุกวัน ขอบูชา วิสาขบูชา การประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจะประพฤติตามคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อความสิ้นทุกข์ ดังที่พระองค์ ทรงกระทำแล้ว สิ้นกาลนานเทอญ